ขออำนวยอวยพรยกก้อนขึ้นไหว้ท่านพ่อท่านแม่ท่านเฒ่าแก่ผู้ใหญ่ญาติกาฝูงพี่ไม่ว่าผู้ดีหรือเข็นใจ พี่เรือนแม่พอพี่หอปลูกใหม่จงมาให้พร้อมกัน ในวันนี้วันนี้เป็นวันดีท่านเศรษฐีผู้ใหญ่ ท่านจะเอาแก้วมาเกย เอาลูกเขยมาฝาก เอาขันหมากมาให้จัดแจงแต่งไว้ทั้งสมสุขลูกไม้ขนมหลายกองเกวียน ขนมผิงฝอยทองล้วนแต่ของจำนงเนียน จันอับงาเจียนผลไม้นานา สมซาสมยำสมทับพลับจีนลูกอินทผลัม ขนมต้มลูกใหญ่กล้วยไข่กล้วยน้ำมะพร้าวอ่อนอ้อยลำเหล้าเป็ดหมูหันห่อหมกหอด ทอดมันสารพันที่จะมีอภิเษกสองสีเพ่นปีทั้งหลาย พี่พูดพี่พรายแม่ซื้อรักษาที่ได้เลี้ยงดู พี่ปู่พี่ยาพี่ตาพี่ยายตามประดาพี่น้อง พี่เกี่ยวพี่ดองทั้งสองพร้อมกัน อย่าขึ้นเคียดเดียดฉันขบฟันเช่นเคียว จะมาเป็นพี่น้อง จะมาเป็นทองแผ่นเดียว อย่าชุนพิโรธโกรธเกลียวช่วยอุปถัมภ์ค้ำชู ผัวเมียทั้งคู่ให้เจ้าอยู่สบาย ขอเชิญเสด็จลงมาคุ้มครองรักษา คุ้มทั้งโพยภัยคุ้มเสนียดจันไร สิ่งร้ายอย่าได้มีมา คุ้มให้สารพัดอย่าให้หนูกัดหลังคา คุ้มผ้านุ่งมงฟ้าข้าวปลายุงช้าง ครอบครองสองเราโรคาเบาบาง คุ้มลูกคุ้มเต่า คุ้มข้าเมาตานสร้างญาติพิสางช่วยคุ้มครองป้องกัน ลูกเปรตเศษนรกขยาจกอาถรรพ์อย่าให้มาเกิดในครรภ์ ขอเชิญเทวดาจุติลงมาจากบนสวรรค์ เพื่อจะเป็นลูกเต่ายามเมื่อเจ้าจะมีครรภ์ ข้าขอรำพันทั้งจัวทั้งฟ้า คือดังหลังคารอดเปโอไก ที่ประตูหน้าต่างเสาห้องเสากลาง ที่สร้างหน้าไม้ที่ได้ปลูกเรือนอยู่ สองเจ้าทั้งคู่ให้เจ้าอยู่สบาย สวัสดีสีมงคลเกิดมรรคเกิดผลแก่คนทั้งสอง ยกขึ้นมาตั้งพักหินหนักฟักทอง เครื่องสินสมรสยกขึ้นมาหมด ตั้งไว้หน้าห้องพาเช็ดหน้าดอกคำ ขันน้ำพานรองหวีกระจกขันช่อง โทแป้งน้ำมันยีผู้ผู้นอน ผูกหมอนม่านกันเตียงตันอากชันสะโทนขันเชียนมาก มีดพับตลับนาคพานหมากซ่องพลู เครื่องกินเครื่องอยู่ขันน้ำจอกลอย เครื่องใช้ไม้ซอยสาวน้อยหาไว้เมื่อเจ้าออกเรือนไป เจ้าจะได้ครองกันคอยผ่อนคอยผันปฏิบัติผัวตน สวัสดีสีมงคลเกิดมาเกิดผลเกิดต้นทุกวัน อีกไม้สีฟันคันน้ำบ้วนปาก ดูพลูดูมากตลับมาขี้พึง อย่าตั้งปึงเอากับผัวอย่าทำชั่วถึงผู้ใหญ่ เราสอนเจ้าไว้จงเร่งจดจำ ยามค่ำอย่าเที่ยวเตร อย่าโลเลแกล้งเชเชือนการเหย่าการเรือน คอยตักเตือนข้าไทยทุกสิ่งทั้งสิ้น เมื่อผัวกินคอยดูจัดแจงแต่งไว้ทา ต้มผักยาปลาอย่างไฟ แกงปลาไหลจะใส่ผัก อย่าให้มากนักมันไม่สู้ดี อย่าจู้จี้ทำหงุดหงิดเมื่อผัวผิดว่าบน ลับหลังคนจงคอยว่าจงฟังคำที่สอน จะให้พรสอนเจ้าไป เกี่ยวดองทั้งสองข่าว พลาดพลั้งลูกเขยใหม่ คำโบราณท่านกล่าวว่าดูอัธยาศัย แม่ผัวกับลูกสะใภ้อย่าขึงเครียดเบียดฉัน ทั้งสองคล้องกันให้เป็นฉันผัวเมีย อย่าเรียกเมียว่าอีมันไม่ดีแก่ตัวฝ่ายว่าเมียก็กลัว ฝ่ายผัวก็ให้เกรง อย่าขึ้นมึงขึ้นเอง อย่าข่มเหงใจกัน อย่าพูดกระแทกแดกดันหุนหันด่าทอ อย่าให้ร้อนถึงพ่อแม่ ปู่ย่าตายายอดสูดุร้ายยิ่งชายเยาะเย้ย ผัวผิดเมียพลั้งอดออมกันมั่งยับยั้งจงเหมาะ ผัวก็พูดแต่คำหวานหวาน เมียก็ขานแต่คำเพราะเพราะ อย่าโมโหปากเปราะทำน้ำใจโศก มันไม่เหมาะชอบกล จงอย่าทำของขัดปรนนิบัติผัวตน เมื่อเจ้าจะเข้านอนให้ไหว้พระสวดมนต์ ถือศีลห้าเป็นต้นสวัสดีมีชัย เมื่อยามราตรีเข้าที่กราบเท้าผัว เป็นการดีแก่ตัวไม่มีชั่วสักเวลา ฝ่ายผัวอย่าช้า ให้ลุกขึ้นให้พรเมีย ทั้งทรัพย์สินก็จะได้เพิ่มไหลพูนมา ถึงจะมีบุตรีบุตราก็ไม่ชั่วสักคนมาจากบนฟ้าเทวดานิมนต์ จุติปฏิสนธิคนที่ชั่วไม่มี ซ่อนเจ้าเท่านี้ดีกว่าเงินทอง จงหมั่นตรึกตรองฟังคำจำไว้ สมบัติของเจ้าให้ไหลมาเทมา เหมือนคงคาบ่อทรายอย่ารู้สิ้นรู้สุด แม้จะมีบุตรก็บริสุทธิ์สืบสาย มีลูกหญิงก็เลี้ยงง่าย ลูกชายก็เลี้ยงขอให้อายุยืนยง ทั้งสองคนระงับโศกโรคภัย อันตรายไม่มี ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มีเรือขี่เรียมทอง มีข้ายิงเรือลาย ข้าชายเนืองนองสริงคารบ้านช่องวัวควายช้างม้า เรือแพนาวาจอดอยู่เต็มท่าสินค้ามาครัน ให้มีเงินนับแสน ให้มีทองนับล้านโตกทาเขียนคันสารพันใจสอย มงมานการเย้าข้าสาวบ่าวน้อย เงินทองเบี้ยร้อยใช้สอยครามครัน ให้ต้นกาลพฤกษ์งอกขึ้นบนหัวนอน ตรงหน้าบัญชรผ้าผ่อนแพรพัน จะนึกของสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น ให้สมความปรารถนา ให้มีโรงช้างโรงม้าช้างข้าวช้างเกลือ คลังเสื้อคลังผ้า ให้มีคลังเงินตราสวยสาอากรเดชะพระพร เกิดกับชาวทั้งสอง รักกันเน่เทไม่มีปวนเปล จนแก่จนเฒ่าถือไม้เท้ายอดทอง เป็นคู่ครองกันถือตะบันยอดเพชร อายุรวมเสร็จเกินกว่า100 ปีขอเดชะ พระไตรรัตน์จงกำจัดทุกข์ให้เป็นสุขี อยู่ดีกินดีมีเงินมีทองโชคลาภทั้งพ้อง จงต้องประสงค์หลักฐานมั่นคงทั้งสองคน อายุวัณโณสุขังพลัง สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิกรยังตถาคโต สิทธิเดโชชโยนิจจัง อายุวัณโณสุขังพลังสาธุ